ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่องก่อน เริ่มแล้ว เกือบครึ่งดอกแล้วตอนนี้ หมุนทางไหนดีคะ ปึ๊บ ถือว่า คุณคชาเก่งมากเลยนะ เพราะว่าดิฉันดูอยู่หลายรอบแล้วไม่รู้ว่าเขาปักยังไงเหมือนกันนะคะ มีปักถอยหลัง อ๋อ อันนี้เขาต้องปักถอยหลังคชาระวังหน้าพี่ด้วยนะคะ <laughs> นะคะ สวยไหมคะคุณครูแบบนี้เรียกผ่านไหมคะ ได้3ผ่านเลยค่ะครูบอก โอ้ นะคะ คุณครูก็ยอเกะมือสั่นแล้วหนึ่ง นะคะ มือสั่น อันนี้คือสั่นสู้นะคะ ไม่ได้สั่นอะไร สั่นสู้นะคะ สู้มาก ใจสู้มากนะคะ อันนี้ทีมงานก็เป็นห่วงนะคะ เพราะว่าปักไปเหงื่อแตกไปแล้วมือก็สั่นด้วยนะคะ นะคะ เอาล่ะ นี่
เหงื่อแตกไม่ใช่ร้อนนะ
โอ้โอ้ครึ่งดอกแล้วค่ะ สวยมาก คุณคชาสวยมากจริง
มันยากเพราะมันเล็กอะเนาะ มันอันเล็กแสน
มาแล้วจะเต็มดอกแล้วค่ะตอนนี้เป็นดอกกุหลาบ สีชมพูเริ่มบานแล้วนะคะ ดอกเริ่มบานแล้วตอนนี้นะคะ จริงจังมาก น่ารักจังเลยเหมือนเด็กน้อยกำลังต่อตัวการ์ตูนอะไรสักอย่างนั่นแหละเราต้องมาดูใกล้ๆเขาดูน่ารักมากนะคะ เหมือนเด็กน้อยกำลังต่อตัวการ์ตูนจริงๆ ตอนนี้
พิธีกรเหมือนตัวแทนฮิปโปอ่ะ
นะคะจริงจังมากนะคะ ถ้าเป็นเด็กจริงๆก็คือต้องป้อนข้าวด้วย อ่ะป้อนข้าวก่อนลูกเงี้ย
เอ้ ย
ซับเหงื่อไปแล้วหนึ่ง ป้อนข้าวอีกหนึ่ง ไหวไหม นะคะ อ่ะ ถอยหลัง ใกล้จะจบแล้ว กำลังใจเยอะมากนะคะ ตั้งแต่เราเริ่มงานมาวันที่ 16 นะคะ เวลามีคนมาทำเวิร์กช็อปไม่มีใคร มีคนให้กำลังใจเยอะขนาดนี้เท่าคุณคชาเลย สวยไหมคะคุณครู สวยมา
คุณครู
ก งามมากนะคะ
อาวี
เดี๋ยวปักเสร็จแล้วก็ปักอีก3ผืนนะคะคุณคชา <laughs> หยอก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 เห็นปักสวยไงว่าให้ปักให้พี่ด้วยผืนหนึ่ง อุ้ยมาแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งไหมคะคุณครูก็จะครบเป็นรูปดอกกุหลาบไหมคะ อันนี้เดี๋ยวคุณคชาเนี่ยจะเอากลับไปฝากคุณแม่ใช่ไหม นะคะ เป็นของขวัญ เป็นไง โอ้ยสวยมาก คุณครูบอกว่าสวยมาก สวยแล้ว คุณคชาเคยคิดไหมว่าตัวเองจะปักได้อ่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดตอนม.2 ผมสอบตกวิชาการปัก
สอบตก
ผมสอบตก
นะคะ สอบตกวิชาเย็บปักถักร้อย นะคะ แต่วันนี้ต้องมาทำเวิร์กช็อปนะคะ แล้วทำสวยด้วยนะ เอาจริง สวยมากนะคะ เป็นดอกกุหลาบ สวย โอ้ งามเลยนะคะ ซูมได้นะคะ แฟนๆ ซูมได้ ท่านไหนที่เดินอยู่บริเวณงานนะคะ สามารถเข้ามาให้กำลังใจคุณคชาได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณคชากำลังปักรูปดอกกุหลาบอยู่นะคะ บนผ้าเช็ดหน้าสำหรับท่านไหนที่สนใจ อยากจะเข้าร่วมเวิร์กช็อปนะคะ กับการปักผ้าเช็ดหน้าสวยๆ แบบนี้ สามารถมาลงทะเบียนได้ค่ะ ซึ่งการลงทะเบียนก็คือฟรีเลยนะคะ เพียงแค่ถ่ายรูปบรรยากาศภายในงานนะคะ แล้วก็แฟนๆ อย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะ sacitเพลินคราฟต์นะคะ จะได้เข้าไปดูรูปด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลย Facebook Instagram TikTok นะคะ X ได้หมดเลยนะคะ มาแล้ว ครบหรือยังคะคุณครูขา อีกหนึ่งรอบไหม เริ่มเป็นชั้นดอกกุหลาบแล้วนะคะ โอ้ หลังๆนี้คุณคชาเริ่มปักเร็วแล้วนะ เห็นไหมเซียนขึ้นเนาะ เริ่มแบบดึงเข็มขึ้นลงแบบสบายนะคะ ได้งานใหม่แล้วคุณคชา <laughs> เดี๋ยวปีใหม่อะไรก็ปักแจกแฟนคลับเนาะ <laughs> เอาไปเลยคนละผืนเนาะ นะคะคชาบอกว่าขออนุญาตปักแค่ก้านได้ไหมคะ ดอกกุหลาบแฟนๆไปปักเอาเองนะคะนะคะ อันนี้ถือว่าเก่งนะ เสร็จแล้ว
คล่องแล้วอ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ วู้
เฮ้
เดี๋ยวให้คุณครูเขาเป็นไงบ้าง เดี๋ยวให้คุณครูเขาเก็บได้นิดนึง เป็นไงบ้างคะ
ลืมหายใจตะกี้
นะคะ มือหายสั่นยัง มือหายสั่นยัง
ดีขึ้นครับ
ไหนขอจับมือหน่อยได้ไหมคะว่าหายสั่นว้ายไม่หลงกลเลยอ่ะ
แหม
คนอะไรอะรู้ทันตลอดเลยอ่ะ นะคะอ่ะ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์ผลงานให้แฟนๆดูนิดนึงนะคะ และนี่คือฝีมือปักผ้าเช็ดหน้าของคุณคชาค่ะ
วีสวย
ขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหม เป็นกำลังใจนิดนึง เยี่ยมไปเลยนะคะ ท่านไหนที่สนใจนะคะ อยากจะมาเวิร์กช็อปกับเราแบบนี้นะเหมือน